บทที่สิบ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเปรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทธสกวายนานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยนะสนิปติตาหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะยนูนะมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจคาถังปัจเจกคาถาภเสยมาติอัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสมิจิตังวาปหังภาษาเลยยะภาษาริตังวาปหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอัตราหิตราภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังถังภาสิมหาสมโยสปวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโต สันติเกอิมังทังอาทาคาสาอภาสิ ตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนจุโกอุจุกามกังสุสารทิวานิตานิขหิตวาอินทรียานิรักขันติปฏิตติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังอภาสิจุตวาคีลัง เชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรัน ติ สุทาวิมลาจักขุมตาสุสันทาสุสุนาคติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะคะเตคเมสันติ อปายาภุมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรนสันติติอัฏฐโขภควาเตภิกขุภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตรมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยถาปิเมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณิมานาสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควาปัจจสุสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิยะถัตภุมมาทัตถสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปทุสิหวะเลนาโลมหังพิสาพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมะลาวินาพิญโยปัจจวัสเตยตวาวนีกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสารเนระเตเทวกยาภิงคตาเตวิชานาสาภิกขโว เตจะอตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตตัมเตสัมปตุระหุยานังอมนุสา นาทัสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสา นามัทสุงอเปเกนันทมัตถขุงติชาสภาภุกาหุงตัจจาสัพพังอภิญญายะบวิคิตวานัจคุมาตโตมันทิสถา สาวเกสารเนรติเทวกยาภิงคตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอตปมะ เยโวหังกิตยิสมิคิราหิอนุปุโส สัตตสหัสสาวิจขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังชสหัสสาเหมะวตายขานาเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาขีลาติสหัสสายขานาเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายขานาเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานาเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังคุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสันนิเวสนังพินโยนังสตสหัสสังยขานังปริยูปสาติคุมพิโรราชาคหิโกโสปคาสีมิติวนัง ปุริมัจจติสังราชาทัตตระโขปสาติคันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโว อินทนามามะพลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง ทักขีนัจจติสังราชาวิรุโหตปสาติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะพลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะพลาอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง อุตตรจัตติสังราชาโกวิโรตปสาติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามะพลาอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง ปุริมะทิสัง ทตาระโคทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเวนะวิรูปโคโกวิโรตริสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทลามานาทัสุวนีกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนสทาอาคูวัจจานิกาสทามายากเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิพุโตจะหะจันทนาโม จันทโนกามาเสโทจะกินุมันทุเนมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลีจิตตสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโขเจวะติมพลูสุริยวาจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสาราจุปิโมทมานาภิกมุงภิกนังสิมิติวนาถาคูนาสุภานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลตัสระอาคูปายคาสายตุปิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอระวันโนมหานาโคโสปคาสิมิติวนังเยนาคาราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาภคีวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนามัชฌตปตราจิตราสุปนาอิติ เตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวจาหิอุภยันตรานาคาสุปันนาสรนังมังคังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสะ มุทังอสราติตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราคณเวคสาเวปจิติสติ จะปหาราโทมุนีจิสหสตัจจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนในหิต วาปลินเสนังราหุปทัปปกาขมุงสมโยธานิปันทเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะเมตตากรุณากัญจิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนเทวานิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาตะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกิตานักขตานิปุริขตวาอาคูมันทวาลหกา วาสุนังวาสโวเทโสโส ปาคะปุรินโททัสเสเตทัสสากายาสเพนะนเตวนิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสติมิติวนังคาถาคูสหภูเทวาชาลมัคขิสิคาราริวะอริ t จกะ อาริ t กาจโรชาจะอุปมาบุปขสิโนวรุณาสัทธัมมาจะอจุตาจะเนติกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนเตวนิโน อิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสติมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาคิทาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอาถาคูหริโยเทวาเยจลุหิตวาสโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสเพนะนะเตวนิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติวนังสุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักขณาทตามัตตาหาระคัจฉามิสกาจายสัสสิโนทานายังอาคาปุชโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวนิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติวนัง เคมิยาตุสตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพัตติกาลามัสสิตาโชตินามาจัสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสตากยาสเพนะเตวนิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสิมิติวนังสเถเตเทวนิกายาสเพนะเตวนิโนนามันมเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมะคีลังโอคตินมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอาสิตายตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโลติโสจะโสภคาสิมิติมนังสหัสพรหมโลกนังมหาพรหมาวิติหิติอุปปันโนชติมันโทวิสมากายโย ยะสัสสิโส ทัสเสถะ อิสระอาคู ปัจเจกวาสวัตโน เตสัจจะ มัชฌโตอาคาหาริโตปริวายโตเตจะสัพเพอภิญญเตสินเทเทเวสพรหมเก มาราเสนาภินกมิปัสสะกานาสามัตยังเอถะคณตาปันตถาราเคนะปันธมัทโวสมันตาปริวาเรถะมันมาโวมุจจิตโกเจนัง อิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสีปานินาตระอมหัจจะสรังกตวาเถระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิสโกตถาโสปวิ ปัจจุทาวติสังกุโทเสียงวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสตาสาวเกสารเนรเตมาราเสนาภิงกตาเตวิธาสาภิกขโว เตจะอตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปะกามุงเนสังโลมิปิอิจยุงสพเพวิชิตังสังสพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ